วันนี้เรียนเรื่องสี การแยกสีต่างๆ
นี่
ทำบ้านเพื่อที่จะ
ครูครับมันนี้กินน้ำหยัง
ให้คุณครูไปเยี่ยมบ้านหลังไหนก่อน
หลังนี้
หลังนี้เป็นรถบ้านใช่ไหม
ใช่
สีอะไรคะ
สีเขียว
สีเขียวไหนรถบ้านคันไหนใหญ่
คันนี้
โอ้ ให้คุณครูขับคันไหนล่ะ
คันนี้
เอาอีกหน่อยที่เขียวเหลือๆนี่ เอาอีกหน่อย
ครับ
ครับ เอาอีกหน่อย วันนี้เรียนเรื่องสีจริงๆ บ้านนี้สีม่วง หรือสีอะไรน้องดีมสีอะไร
สีม่วง
สีม่วงทำรั้วบ้านใหญ่เลย ให้ครูเข้าตรงไหน
ครูเข้าตรงนี้
ให้ครูเข้าตรงนี้ ให้จอดรถตรงไหน โอ้เก่งจังเลย บ้านนี้สีฟ้า สีอะไรน้องมิลิน
สีฟ้า
สีฟ้าให้คุณพ่อนอนห้องไหน
ให้คุณพ่อนอนห้องนี้
ไหน ให้แม่นอนห้องไหน
ให้แม่นอนห้องนี้
แล้วหนูล่ะ
นอนห้องนี้
โอ้นอนห้องนี้กับพี่ฟิว แล้วให้ครูไปเยี่ยมห้องไหนก่อน
ห้องนี้
อ๋อสวยจังเลย บ้านสีฟ้าก็สวย เรียนบ้านเรียนสี เรียนชุมชนค่ะ ไหนทำรั้วสวยกว่าเดิมสิอยากให้มันมีร่องรอยออกมาได้เอาอันนี้บ้านสีอะไร
บ้านสีม่วง
สีเหลืองค่ะ
สีเหลือง
ไหนบ้านอยู่ตรงไหน ไหนหนูนอนห้องไหนคะ
นอนห้องนี้
โอ้ข้างบนเลยดาดฟ้า เย็นแน่ๆ
เย็น
ไหนให้แม่นอนห้องไหนคะ
นอนห้องนี้
นอนห้องนี้นอนด้วยกันใช่ไหม
ใช่
ไหนห้องครัวหนูอยู่ไหน
นี่ไง
โอ้มาชมบ้านสีชมพูกันตรงนี้สีอะไรคะ สีอะไรคะเนี่ย สีชมพู
ชมพู
ไหนบ้านหนูอยู่ตรงไหน ไหนหนูนอนห้องไหน ให้ยายนอนห้องไหน โอ้สวยสวยบ้านหลังนี้บ้าง ไหนรั้วบ้านอยู่ไหน อยู่ตรงนี้แล้วให้คุณครูขับรถเข้าล็อกไหน
ตรงนี้
ล็อกนี้เหรอโอ้จินตนาการล้ำเลิศเลยเนี่ยบ้านไหนหนูนอนชั้นไหน
นอนชั้นนี้
ชั้นนี้เหรอบ้านสีอะไรคะ
บ้านสีชมพู
สีชมพูอ่ะต่อไปเลย ไหนคอกหมากับคอกแมวเอาไว้ตรงไหนทำอีกนะคะ เพราะว่ามันเหลืออยู่ โอ้จินตนาการบ้านหัวหน้าห้องได้รถบ้าน รถบ้านทำไมมันสูงจังเลย แล้วคุณครูจะขับได้เหรอ โอ้ สูงจังเลย ไหน
นี่ไก่
รถบ้านใครเนี่ย
รถบ้าน
รถบ้านของใคร
รถบ้านของป๊อปอาย
ของป๊อปอายครับ มีกี่คัน
สองคัน
สองคัน โอ้โห ตอนนี้จอดเติมน้ำมันอยู่
น้ำมัน
โอ้โห ขับดีไหมรถบ้านเนี่ย
ดี
ดีครับ
ที่บ้านใกล้ตรงนี้
บายบาย หัวหน้าบายบาย
บ๊ายบาย คุณครู